จ้ะเค้กที่เราทำเมื่อวานเนาะ ใส่ตู้เย็นไว้1 คืนจ้ะ ชีสเค้กสตรอเบอรี่ อาหารตามฤดูกาลจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มาทำขนมเค้กกันจ้า เค้กสตรอเบอรี่จ้ะ สตรอเบอรี่จากในสวนเนาะ ประมาณเอาจ้ะว่ามากกว่าหน่อยเนาะ เดี๋ยวเรามาดู แล้วก็มี ครีมชีส น้ำตาล น้ำหรือว่าน้ำผลไม้จ้ะ แล้วก็มีผง เดี๋ยวเขียนภาษาไทยให้เนาะจ้ะเนาะ เนยละลาย แล้วก็มี เค้กจ้ะ ขนมปังเนยจ้ะ คุกกี้เนยเนาะ คุกกี้เนย คุกกี้เนย แล้วก็เราจะใช้พิมพ์ ตัวนี้จ้ะ พิมพ์นี่ เราจะทำเป็นแบบใหญ่แบบน้อยได้จ้ะเนาะ เนี่ย อยากได้ใหญ่แล้วก็ขยายใหญ่จ้ะ จ้า เดี๋ยวเรามาทำกันเลยจ้า เอาคุกกี้เนย ไปทุบจ้ะ ใส่ถุงทุบ เนี่ยแล้วมันจะได้อย่างนี้เนาะจ้ะเนาะ จ้ะ แล้วก็ ใส่เนยจ้ะ ละลายนานดอก เนยละลายจ้ะ ทำง่ายๆจ้ะไม่ต้องอบเนาะ ไม่ต้องใช้เครื่องมือ ให้ยากแต่ว่า ต้องใส่ตู้เย็นนานหน่อย อาศัยตู้เย็น ตอนตู้เย็นว่างๆ ชิม หวานหอม เสร็จแล้วมาใส่พิมพ์กันจ้ะ แล้วก็เอาช้อนกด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 ลงจ้ะ ข้างล่างนี่ใส่เป็นจานก็ได้นะพี่น้อง มันเป็นพิมพ์แบบนี้เป็นกระจกจ้ะ เราไม่ต้องใช้กระดาษรอง มันขยายไปเลยพิมพ์ เสร็จแล้วเอาไปใส่ตู้เย็น15 นาทีจ้ะ น้ำกับ ผง ผสมกัน ไว้10 นาทีจ้ะ พักไว้ มาผสมครีมจากครีมชีส น้ำตาล ก็ ชีสจ้ะ ตีให้เข้ากันจ้ะ เสร็จแล้วเอาไปพักไว้ในตู้เย็นจ้ะ ผงกับน้ำผลไม้ที่เรา ผสมกันเอาไว้เราเอามาต้มจ้ะ แล้วก็ใส่ครีมที่เราทำ ไว้ครึ่งหนึ่งจ้ะใส่ครึ่งหนึ่งจ้ะ แล้วก็เอามาผสมจ้ะผสมกัน คนให้เข้ากันจ้ะ ผสมเข้ากันแล้วเราก็เอามาใส่พิมพ์เลยจ้ะ ใส่พิมพ์เลยเนาะ มันจะหลวมๆหน่อยหนึ่ง นานเราไม่ได้ใช้มันพี่น้องนานนานเก็บไว้หลายปีแล้วไม่ค่อยได้ใช้ <laughs> นานๆใช้ที ผสมเสร็จ แล้วเราก็เอามาใส่พิมพ์จ้ะ มันจะหลวมๆฉัน ไม่ค่อยได้ใช้มัน ใส่ครึ่งนึงก่อนจ้ะ พอ แล้วก็ใส่สตรอเบอรี่จ้ะ ฉันกะเอาสตรอเบอรี่ ถ้าเราใช้ผลไม้อย่างอื่นเราต้องใช้2ขวดจ้ะ2กระป๋องเนาะ ทำกินเองใส่หลายๆเลย <laughs> เนาะ จ้ะ แบบไหนดี <laughs> ทำแบบไหนสวยก็ทำเลยจ้ะ เนาะใส่หลายๆเลย <laughs> แล้วก็เอาที่เหลือใส่จ้ะ ที่เหลือครึ่งหนึ่ง ทำที่ไรกับบนเรื่องครัวเนาะพี่น้องเนาะครัวหน่อย เขาจะทำครัวให้ฉันใหม่เลยแต่กำลังเดินเรื่องอยู่พี่น้อง เมืองเขายังไม่อนุญาต <laughs> เขาบอกว่ายังไม่ถูกต้อง <laughs> รอ เพื่อนลุง ที่เป็น คนออกแบบมาออกแบบมาทำต่ออีกยังไม่เสร็จมาทำแบบบอกเขาว่า ขาดอะไรมั่งเนาะ ต้องทำอะไรมั่งโอ้ยากพี่น้อง เขาก็ ไปขอแล้วแต่ให้เอาเอกสารอะไรมาให้ลุงเซ็นหมดแล้วแต่ว่าเมืองยังไม่อนุญาต <laughs> จ้ะ ผลไม้ตามฤดูกาลฉันไม่ค่อยทำพี่น้องเพราะว่า บ้านเรา คนดูฉันอยู่บ้านเราหลายเนาะ แล้วก็เอาผลไม้มาใส่จ้ะ กล้องไม่ดีเลยเนาะ คน ดูฉันอยู่บ้านเราหลาย เขาก็ไม่มีเตาอบมันเนาะ ดูได้เขาก็ ทำไม่ได้อะไม่มีเตาอบเนาะ <laughs> จ้ะ เสร็จเราไปใส่ตู้เย็นไว้6 ชั่วโมงจ้ะหรือไม่ก็ ทั้งคืนเลยจ้ะ ใส่ทั้งคืนเลยก็ได้เนาะ จ้ะเดี๋ยวเราหงายมั่ง <laughs> เนาะ พอดีเลย ไม่มากไม่น้อยเนาะสตรอเบอรี่เรา จ้า โอเค เอาไปแช่ตู้เย็นกันจ้า เดี๋ยว6 ชั่วโมงมาดูกันเนาะพรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้า ได้แล้วจ้า จากที่เราทำเมื่อวานเนาะจ้ะเนาะนี่ใส่ตู้เย็นไว้1 คืน แล้วก็เอามีดมาเลาะข้างๆเลยจ้ะ มันออกไม่ยากจ้ะเพราะว่า พิมพ์นี่เขาทำมาสำหรับ เค้กนี่โดยเฉพาะเนาะ แล้วก็มันยืดได้จ้ะมัน ทำยาวทำสั้นได้เนาะจ้ะเนาะ เนี่ย แล้วก็ตัดเนาะ ขาดหรือเปล่า จ้ะ เดี๋ยวตัดให้ดูแค่ชิ้นเดียวก่อนนะจ๊ะเนาะ ชิ้นใหญ่ๆเลย <laughs> ลองไปทำกันดูจ้ะ สวยแล้วก็อร่อยจ้ะ ชีสเค้กสตรอเบอรี่ เสร็จแล้ว Guten Appetit.